ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ ก็อยู่กับผมที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายนะครับ อย่างปลอดภัย ก็ตอนนี้อยู่ที่อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์นะครับทุกคน ก็มาส่งรถ SK 120 Mark 3 นะครับ ก็เดินทางมาจากร้อยเอ็ดนะครับ ก็มาถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ก็ระยะทางก็ประมาณ 230 กว่าโลนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ก็มาเรื่อยๆ นะครับ ก็วิ่ง 80 90 นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่นะครับ สักครู่คงรายการนะครับ
ทำงานเอง
เอา
ทำเอง
เดี๋ยวมาดูตอนลงเทรลเลอร์กันเลยนะครับทุกคน ไปบอกแล้วนะทางคุณนะ อันแล้วครับ
ฮะ
อันแล้วครับ
แล่นไหลหลุด
บ่ไหลแล้วครับ นั่งไม่อีก เดินลงมาอีกครับ เดินลงมาอีก มันหนักหัวอยู่ครับ มันต้องเดินมาสุดจักหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม้มันขัดหัว ไม้มันขัดข้างบน เดี๋ยวต้องกดไม้ก่อน
ก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าบ้านนะครับ บ้านเขาอยู่นู่นนะครับ ก็จะมืดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะ 5 ทุ่มแล้วนะครับ ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ นะครับ มาตอนค่ำนี่ไม่ได้ชมบรรยากาศของข้างทางเลยนะครับทุกคน ส่วนไอ้หัวลายอ่างทองเราก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็วิ่งมา 80-90 นะครับ จอดพัก 3-4 ครั้งนะครับ เข้าห้องน้ำนะครับทุกคน โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดินเข้าบ้านนะครับ ต่อไป คน ถอยรถเข้านี่ก็ได้ ถอยกลับนี่ ฮะ ถอยรถกลับนี่ก็ได้ หักไปซ้ายสุดแล้วลุกขึ้น นะครับ เจ้าของนะครับ กลับนี่ก็ได้ครับ กลับนี่
กลับนี่ก็ได้ เพราะข้างหน้านี่มองเจ้านี่เนี่ย สามแยกไงเนี่ย เนี่ยสามแยกเลยนะ
อ๋อครับ เดี๋ยวก่อนท่าน เดี๋ยวครับ
สามแยกใหญ่ตรงนี้เลยนะ ดูจะขึ้นได้ไหมทำทาง ผมยังไม่ได้เอาดินเข้าเลย
แน่ครับ
ว่าบ่ทันได้เอาดินกลบนี่นะ ทางขึ้นเนี่ย
บ่ต้องกลบครับ ของที่เลย นี่ครับ บ้านที่เป็นคนซื้อรถนะครับ
จอดตรงไหนครับ จอดตรงไหน เพราะว่าจอด ก็จะจอดข้างรถก็ได้มั้งเนาะ หรือไง หรือจอดนี่ ก็จะจอดแบบนั้นจะดีกว่า เนี่ย เราถอยหลังมา ถอยหลังมานี่ เอามาจอดข้างต้นไม้ฝั่งนี้ เออ
หาที่จอดอยู่นะครับ ยังหาที่จอดไม่ได้เลยนะครับทุกคน ก็วิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงด้วยนะครับ สวัสดีครับ